หุ้นไทยเกิดการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในช่วงสิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งมีหุ้นหลายตัวที่ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นแม้ว่าตลาดหุ้นจะเผชิญกับแรงกดดันมาจากภายในและต่างประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและความไม่แน่นอนทางการเมืองแต่หุ้นกลุ่มเก็งกำไรและหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวก็ได้รับแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงที่สุดในเดือนคือบริษัทในไทยคลับแคปิตอลโฮลดิ้งจำกัด มหาชน หรือ KCC ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งจากราคาปิด 1.70 บาท ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 พุ่งขึ้นเป็น 2.70 บาท ณ วันที่ 29 สิงหาคม 2568 หรือเพิ่มขึ้นถึง 58.82% ตามมาด้วยบริษัทอรินซิริแลนด์จำกัด มหาชน หรือ ARIN ก็ได้รับแรงซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้น 47.83% และบริษัท BGT Corporation จำกัด มหาชน หรือ BGT ก็ไม่พลาดในการเพิ่มราคา 45.16% ด้านหุ้นของบริษัทศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียจำกัด มหาชน หรือมาก็ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น 44.62% ส่วนหุ้นของบริษัท TRV Rubber Product จำกัด มหาชน หรือ TRV ก็ได้รับการซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 41.84% ซึ่งส่งผลต่อการต้องการในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีหุ้นที่ขยับขึ้นอย่างแข็งแกร่งอย่างบริษัทเอเชียน้ำมันปาล์มจำกัด มหาชน หรืออโพเพิ่มขึ้น 33.59% บริษัท TVD Holding จำกัด มหาชน หรือ TVDH เพิ่มขึ้น 28.57% บริษัท ApplyDB จำกัด มหาชน หรือ ADB เพิ่มขึ้น 28.30% และบริษัท G Capital จำกัด มหาชน หรือ GCAP ก็ไม่พลาดในการเพิ่มราคา 28.30% หุ้นที่ปรับตัวขึ้นในระดับ 20-25% ยังมีอีกหลายตัวอย่างบริษัทยูเนียนปิโตรเคมีคอลจำกัด มหาชน หรือ UKEM เพิ่มขึ้น 25%บริษัท ARIP จำกัด มหาชน หรือ AIP เพิ่มขึ้น 24.39%บริษัท Index International Group จำกัด มหาชน หรือ IND เพิ่มขึ้น 22.22%บริษัท SIMAT เทคโนโลยีจำกัด มหาชน หรือ SIMAT เพิ่มขึ้น 21.10%และบริษัท KC Metal Sheet จำกัด มหาชน หรือ KCM ก็ปรับตัวขึ้น 21.05%การปรับตัวขึ้นของหุ้นเหล่านี้สะท้อนถึงแรงเก็งกำไร และความเชื่อมั่นของนักลงทุน ที่ยังเลือกลงทุนในหุ้นรายตัวที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะหุ้นที่มีแผนธุรกิจโดดเด่นโครงการในมือ Backlog แข็งแกร่ง และมีปัจจัยบวกเฉพาะหนุนแนวโน้มผลประกอบการ ซึ่งสามารถดูรายละเอียดได้ตามตารางด้านล่าง หุ้นที่โดดเด่นได้แก่ AMARC ซึ่งได้รับการแนะนำจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชน เพื่อการซื้อหุ้นเนื่องจากแนวโน้มกำไรสุทธิอยู่ในช่วงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากการขยายขอบข่าย การให้บริการและการเพิ่มลูกค้าใหม่ ซึ่งได้ปรับประมาณกำไรสุทธิปี 2568 ถึง 2569 เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 89% และปี 2570 เพิ่มขึ้น 82% หลังจากผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ บริษัทAMARCมีกำไรสุทธิไตรมาส 2 ปี 2568 จำนวน 77 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 863% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น 232% จากไตรมาสก่อนสูงกว่าประมาณการเดิมถึง 118% ปัจจัยสนับสนุนมาจากรายได้รวมที่เติบโต 100% เมื่อเทียบกับปีก่อน และเพิ่มขึ้น 62% จากไตรมาสก่อนโดยเฉพาะบริการตรวจวิเคราะห์ที่มีปริมาณงานเพิ่มขึ้นจากการขยายขอบข่ายบริการและการเปิดสาขาใหม่อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 64.3% สูงขึ้น เมื่อเทียบกับทั้งปีก่อน และไตรมาสก่อนจากสัดส่วนรายได้บริการตรวจวิเคราะห์ที่มีอัตรากำไรเฉลี่ยสูงกว่า 40% เพิ่มขึ้นเป็น 97% ของรายได้รวมอีก ทั้งยังได้รับประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดจากปริมาณงานที่มากขึ้น นอกจากนี้บริษัทAMARCได้ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลครึ่งแรกปี 2568 ในอัตราหุ้นและ 0.10 บาทคิดเป็นอัตราผลตอบแทนประมาณ 3% โดยกำหนดวันขึ้นเครื่องหมายไม่รับสิทธิปันผล XD วันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับประมาณการใหม่กรุงศรีได้ปรับกำไรสุทธิปี 2568 ขึ้นเป็น 145 ล้านบาท จากเดิม 76 ล้านบาทปี 2569 ขึ้นเป็น 148 ล้านบาท จากเดิม 78 ล้านบาท และปี 2570 ขึ้นเป็น 151 ล้านบาท จากเดิม 83 ล้านบาท โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการปรับเพิ่มสมมติฐานรายได้รวม 16 ถึง 21% สะท้อนปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นจากการขยายขอบข่ายบริการโดยเฉพาะบริการตรวจสารปนเปื้อนผลไม้ส่งออกที่ยังมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องจากข้อกำหนดการตรวจสอบของตลาดจีน อีกทั้งได้ปรับอัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มเป็น 51.5 ถึง 53.7% จากเดิม 45 ถึง 45.7% จากผลของการประหยัดต่อขนาดและการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ กำไรสุทธิครึ่งแรกปี 2568 คิดเป็นสัดส่วนถึง 70% ของประมาณการใหม่ โดยแนวโน้มไตรมาส 3 ปี 2568 คาดว่ายังคงเติบโตสูง เมื่อเทียบกับปีก่อนจากรายได้รวม และอัตรากำไรขั้นต้นที่แข็งแกร่งแม้ว่าจะชะลอตัวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนตามทิศทางรายได้รวม และอัตรากำไรขั้นต้นที่คาดว่าจะอ่อนตัวลงเล็กน้อย